ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอังคารที่ 26 เดือนที่ 9 ในหัวข้อเรื่อง การเพียรพยายามในการอธิษฐาน เอปาฟรัสซึ่งเป็นคนหนึ่งในท่าน และเป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ ก็ฝากคำทักทายมายังพวกท่านเช่นกัน เขาเพียรพยายามอธิษฐานเผื่อท่านอยู่เสมอ เพื่อว่าพวกท่านจะมั่นคง เป็นผู้ใหญ่และมีความมั่นใจในพระประสงค์ของพระเจ้าทั้งหมด โคโลสีบทที่ 4 ข้อที่ 12 พี่น้องคะ อัครทูตเปาโลกล่าวถึงเอปาฟรัสว่าเป็นคนที่เพียรพยายามอธิษฐานอยู่เสมอ เพียรพยายาม คำสองคำนี้ทำให้เข้าใจถึงสิ่งที่เขาทำจริงๆ และทำอย่างไร ทั้งสองคำมาจากคำภาษากรีกคำเดียวกัน อโกนิโซไม ซึ่งแปลว่าสู้ พี่น้องคะ คุณสามารถอ่านข้อนั้นได้ว่า เอปาฟรัสซึ่งเป็นหนึ่งในพวกคุณ ผู้รับใช้ของพระคริสต์ทักทายคุณ และต่อสู้เพื่อคุณเสมอในการอธิษฐาน คำถามที่ถามคือ ถ้าเอปาฟรัสกำลังต่อสู้เพื่อพวกเขาในการอธิษฐาน แล้วเขากำลังต่อสู้กับใคร แน่นอนว่าไม่ใช่พระเจ้า เนื่องจากพระเจ้าเป็นผู้ที่ดลใจให้เขาอธิษฐานตั้งแต่แรก เป็นพระเจ้าที่ฟังและตอบคำอธิษฐาน แน่นอนพระเจ้าไม่ใช่ศัตรู ตอนนี้จุดประสงค์ของคำอธิษฐานของเขาทำให้เราเข้าใจความคิดเรื่องศัตรู คำอธิษฐานของเขามีไว้สำหรับคริสเตียนในเมืองโคโลสีว่า พวกเขาจะยืนหยัดและสมบูรณ์ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าทุกประการ นี่คงเป็นเพราะว่ามีศัตรู นั่นคือซาตาน ที่พยายามขัดขวางพวกเขาจากการเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ และสมบูรณ์ในน้ำพระทัยของพระเจ้า มันพยายามทำสิ่งนี้โดยขัดขวางพวกเขา หรือพยายามขัดขวางจากการเจริญเติบโตของคริสเตียน พี่น้องคะ เปาโลบรรยายถึงพลังของวิญญาณชั่วเหล่านี้ในเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อที่ 12 เมื่อเขากล่าวว่า เพราะว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือด แต่ต่อสู้กับเทพผู้ครอง สดิเทพ เทพผู้ครองในพิภพ ในโมหะความมืดแห่งโลกนี้ ต่อสู้กับเหล่าวิญญาณที่ชั่วในสถานฟ้าอากาศ พลังที่ชั่วร้ายเหล่านี้คือพลังที่ทำให้จิตใจของมนุษย์มืดมน ชักจูงพวกเขาออกจากเส้นทางแห่งความจริงของพระเจ้า พี่น้องคะ และนี่คือเหตุผลที่เราต้องต่อสู้เพื่อพวกเขาในการอธิษฐานเหมือนกับที่เอปาฟรัสทำ ฉันหนุนใจให้คุณจดรายชื่อ คนที่คุณอาจสังเกตเห็น หรือได้ยินว่าไม่ได้กำลังเดินในแสงสว่างแห่งพระคำของพระเจ้า หรือได้หลงทางจากความเชื่อ และต่อสู้เพื่อพวกเขาในการอธิษฐาน จงอธิษฐานให้พวกเขาทุกวันอย่างกระตือรือร้น แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานรวมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์หักทำลายอิทธิพลของวิญญาณชั่วร้ายแห่งความมืด ที่ครอบงำสมาชิกในครอบครัว เพื่อนและคนอื่นๆทั่วโลกที่ยังไม่บังเกิดใหม่ ข้าพระองค์อธิษฐานให้ความคิด และหัวใจของพวกเขาเปิดรับองค์พระผู้เป็นเจ้า ขณะที่แสงแห่งข่าวประเสริฐที่เปี่ยมไปด้วยพระสิริ ส่องเข้ามาในหัวใจของพวกเขาอย่างเข้มข้น เพื่อโอบกอดพระคุณของพระเจ้า สำหรับความรอดของพวกเขา ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์